ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มากันอีกแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มีข่าวมาบอก รายการเอเชียนคัพทุกคนรอกันอยู่หรือเปล่า ก็รู้กำหนดการมาแล้วนะคะว่าใครอยู่โถไหน แล้วก็วันไหนที่เราจะจับฉลากแบ่งกลุ่มกันนะคะ ทุกคนก็นี่เลยตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณข้อมูลจากเพจช้างศึกทีมชาติไทยด้วยนะคะ ก็สำหรับทีมชาติไทยนะคะ อยู่กลุ่มหนึ่งเอ้ยอยู่โถหนึ่งนะคะ ทุกคนซึ่งที่เราอยู่โถหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไปเอาคะแนน ranking ฟีฟ่าเมื่อตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนเอามาจัดลำดับว่าใครต้องอยู่โถไหน แล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยเราอยู่อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นที่มาที่เราเนี่ยมาอยู่ที่โถหนึ่งนะคะ ทุกคน ทุกคนคะในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะคะ เขาจะมีการจับฉลากแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกสำหรับเอเชียนคัพนะคะ ทุกคนจะจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะคะว่า หก กลุ่มเนี่ยทีมชาติไทยจะอยู่ร่วมกับใครกันบ้างนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงคือรายการเอเชียนคัพเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม ตอนนี้ได้มาละ สิบแปด ไอ้พวกที่เข้ารอบไปเล่นในฟุตบอลโลกอะนะคะทุกคน อ่า ทีเนี้ยก็จะเหลืออีก หก ทีมนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่จะต้องมีการจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกเพื่อหาทีม หก ทีมเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในเอเชียนคัพนะคะทุกคน ก็การแข่งขันรอบคัดเลือกเนี่ยจะเป็นการเจอกันแบบเย่าเยือนนะคะทุกคน แล้วก็แบบต้องเจอกันหมดอะนะคะ รายการนี้เนี่ยสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกนี้จะเริ่มแข่งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็แข่งกันยาวเลยไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบหก ก็พอได้เอ่อที่หนึ่งของแต่ละกลุ่ม หก กลุ่มนี้แล้วนะคะทุกคนก็จะไปแข่งกันจริงๆและในรายการเอเชียนคัพนะคะ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ทุกคน ดังนั้นมาเบื้องต้นรอบคัดเลือกนี้เรามาลองทายกันดูดีกว่าว่า ทีมชาติไทยจะเจอใครกันบ้างนะคะ อยากเจอใครกันบ้าง เออนะคะ อีฉันเลือกเลยได้ไหมล่ะสำหรับโถที่สองนะคะ ขอเลือกเป็นฮ่องกง อ่าเลือกเลยฮ่องกงนะคะทุกคน เหตุผลไม่มีอยากเลือกก็คือเลือกเลยฮ่องกง ส่วนโถที่สามนะคะ เอ่อใครดีวะ ปูตาน ภูตานต้องภูตานเท่านั้น อ่ะ มันเดี๋ยวมันมีเหย้ามีเยือนใช่ไหม เผื่อได้ไปยังไม่เคยไปเลยภูฏาน เออนะคะ ทุกคน แล้วก็โถที่สี่ เป็นใครไปไม่ได้ สปป.ลาว โอเคได้ อยากเจออีกครั้งหนึ่ง อยากเจออีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เฮ้ย เขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆใช่ไหม หรือว่าเราเปลี่ยนไปเหมือนกัน แต่เปลี่ยนไปในทิศทางไหน อยากเจออีกรอบนึง เป็นอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้ละกัน ดังนั้น อีฉันเลือกแล้วนะคะ สำหรับรอบคัดเลือกเอเชียนคัพที่กำลังจะเอ่อจับฉลากเจอกันนะคะ แบ่งกลุ่มเนี่ย ก็ขอเลือกเป็นฮ่องกง ภูฏาน และสปป.ลาวนะคะ ทุกคน ตามนี้ตามนี้ อ่ะ ชาวเน็ตล่ะ ยังไงดี เจอใครกันดีก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง วันที่เขาจับฉลากแล้วว่า เฮ้ย เราทายกันถูกหรือเปล่า โอเคนะ วันนี้ไปละ บาย